สวัสดีครับ วันนี้หนุ่มพนาชาแนล พามาเที่ยวงานลอยกระทงวัดท่าบัวนะครับผม ก็มีกระทงหลากหลายครับ
อยู่นนอยู่เต่าอยู่นน
กระทงวัดท่าบัวปีนี้ครับ นี่คือ กระทงวัดท่าบัวปีนี้ครับ ปีนี้จัดงานทุกวัดครับผม อันนี้จะเป็นจุดของวัดท่าบัวครับ กระทงสวยๆครับ ทีนี้หลวงพ่อจัดให้ดีครับ มีการปล่อยน้ำให้ด้วย วัดท่าบัวปีนี้ครับ ความสวยงามของกระทงปีนี้ครับ นี่ยังหัวค่ำเนี่ยครับ ยังไม่กระทงยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ที่นี่จัดกันทุกวัดครับ ด้านนี้เป็นของในส่วนของวัดท่าบัวครับ เดี๋ยวผมไปพาชมบรรยากาศงานวัด ของวัดท่าบัวแห่งนี้นะครับว่ามีการสมโภช ประเพณีงานลอยกระทง ของที่นี่ครับประชาชนคนทั่วไปก็หลั่งไหลมา ลอยกระทงกันโดยไม่ขาดสายนะครับ คืนนี้เป็นคืน วันเพ็ญ และขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะครับพระจันทร์เต็มดวงครับผม วันนี้จะเป็นวันลอยกระทง ทั่วประเทศไทยแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศ โดยทั่วไปของงานลอยกระทงวัดท่าบัวนะครับ บรรยากาศโดยทั่วไปคนมาหลั่งไหลมาลอยกระทงกันตลอดเวลาครับ นี่คือประเพณีการลอยกระทงที่วัดท่าบัวนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแวะลอยกระทงวัดท่าบัวได้นะครับปีนี้ทางวัด จัดสถานที่ให้ลอยกระทง ปลอดภัยดีครับ นี่คือในส่วนของกระทงที่วัดท่าบัวนะครับ คนก็เริ่มมาเรื่อยๆครับ นี่คือส่วนของหลวงพ่อจะ นำลอยกระทง ในปีนี้นะครับ ท่านจะ วาดให้เราวาดตามครับ และนี่คือส่วนของ ซุ้มต่างๆที่ทางวัดจัดให้ พวกที่มาลอยกระทงในปีนี้ ได้เก็บภาพ มุมสวยๆงามๆของ งานประเพณีลอยกระทงของวัดท่าบัวนะครับ บรรยากาศโดยทั่วไปสวยครับ นี่คือในส่วนของวัดท่าบัวครับ สืบสานงานประเพณีลอยกระทง ของวัดท่าบัวครับ นะครับผม นี่คือส่วนของ มุม ถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งครับที่สวยงาม หลวงพ่อปีนี้จัดสถานที่ งานลอยกระทงได้สวยงามครับ บรรยากาศของ งานลอยกระทง Welcome Welcome to ท่าบัวนะครับผม ประเพณีงานลอยกระทงปีนี้ครับ สวยครับ มีเน็ตสวยด้วยนะครับ หนุ่มพนาชาแนล พาเที่ยวชมนะครับ ลอยกระทงวัดท่าบัวครับ ของปีนี้ครับ จุดจุดหนึ่งที่ สวยงามครับ ครับมุมถ่ายรูปสวยๆครับของปีนี้ครับผม ของวัดท่าบัวเราครับ ลอยกระทงสืบสานงานประเพณีลอยกระทง ของในส่วนวัดท่าบัวนะครับ ความสวยสดงดงาม จะมีที่นี่ครับ คนเริ่มทยอยมาเรื่อยๆครับผม ตำหนวดก็มาครับ ครับผม บรรยากาศโดยทั่วไปของที่นี่ครับ สวยครับ งานสืบสานประเพณีลอยกระทง วัดท่าบัวครับ จุดศูนย์รวมใจของ หลวงพ่อเงินนะครับ ละแวกนี้คนนับถือกันครับในส่วนของหลวงพ่อเงิน กราบหลวงพ่อเงินครับบารมีหลวงพ่อจงปกป้องรักษาทุกคนนะครับ คนมาเรื่อยๆครับ ลอยกระทงปีนี้ครับ เดี๋ยวไปดูส่วนของ ลำวงย้อนยุคนะครับ ของ ท่าบัวนะครับ เราไปลงอะไรได้ ครับผม ในส่วนของ ลำวงย้อนยุคของ บ้านท่าบัวนะครับ สนุกสนานตามภาษาพื้นบ้านครับ หลังจากลอยกระทงมาแล้วก็มาสนุกเฮฮากัน รำวง ย้อนยุคกันครับ ในจุดนี้นะครับ ในบรรยากาศโดยทั่วไปของงานลอยกระทงของวัดท่าบัวนะครับ คนก็เยอะครับ ในส่วนของ ที่นี่จัดกันทุกวัดครับผม อันนี้เป็นจัดภายในหมู่บ้านครับ ในส่วนของวัดท่าบัวแห่งนี้นะครับ ครับผมคลิปการเยี่ยมชม งานประเพณีลอยกระทงของวัดท่าบัวก็ มีเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ